สองนางเอกสาวคู่แฝด ของเขา ตั้งใจเรียกความเมตตาของแฟน
อย่าลีดูเอา ตั้งเห็นมองละวันไทยแม่นมาให้เราแม่มาขอสารแค่ว่าใส่ใจน้ำมันนอน วันตอนไอ้คือใจแกน้องสังอาลงจังเอาเวินเอาละเอาจังแก่เอาเอาไปเอาผู้เดียวดีผู้เดียวดีคอยเอาผู้เดียวดี ผมกับพี่
เพียงรามโบราณว่ามันจะไปตา ลืมตาใด หัวใจ มาเลย มาพอคนที่สอง จังเพิ่นจะชูจังเลย เอาโทษเลยโทษเลยอยากจังเลยอยากโดนโทรศัพท์โดนดิ
ยอดผักกาดหิน แต่กินก็พ้นบ่พ้นป่า โอ้ยน้อ ทำให้ได้อกหักคนดี มาขอคนที่สามก็นึกว่าแม่น ตี ถ้าบ่มีความอิงสิแต่อยากสิมี คือ
ที่สี่ ที่สี่ไอ้ที่โจที่จังที่จังที่จัง ไม่ช้า ไม่ ไม่มีน้ำตา ขอบคุณที่สี่ที่สี่ที่ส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 ี่ ที่ให้มีชีวิตชีวา ขอบคุณเทวดาที่เธอมาเป็นคนที่สี่
อกหักหลายเทื่อจนว่าเบื่อชีวิตผ่านมา ถ้ามีคนที่ห้า ผู้เขาที่รับไปบวชอีหลี
ไอ้ขอสัญญา สิบูชาแต่คนที่สี่
ขออยู่กับคนที่สี่
คุณหนูที่ว่าต้องการได้ครับเด้อ ที่สี่ ที่สี่ไอ้ที่จูที่จับที่จับที่จับ ไม่ช้า ไม่ ไม่มีน้ำตา ขอบคุณที่สี่ที่สี่ที่ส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 ี่ ที่ให้มีชีวิตชีวา ขอบคุณเทวดาที่เธอมาเป็นคนที่สี่
อกหักหลายเทื่อจนว่าเบื่อชีวิตผ่านมา ถ้ามีคนที่ห้า ผู้เขาที่ลาไปบวชอีหลี
ขอสัญญา สิบูชาแต่คนที่สี่
ขออยู่กับคนที่สี่ สี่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 
ขอเสียงคนยังบอกเขาเลย
ฝากให้ก๊อฟเนี่ย เพิ่นเกินแล้วมันว่าเพิ่นขึ้นเกินแล้วกำลังสิร้องไปให้เพิ่นก็ได้ ผมจะถ่ายวิดีโออยู่ ฝากนะครับ เข้าไปเรื่อง
และขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน
เกินแล้วไว้ให้เพิ่น ผมจะถ่ายรูป
ผมอาทิตย์มาวอน
ความชาติ
ย่านซุ่มเจ้านั้นลืมลายเลละน้อง ไล่รอยยิ้มแฟนทั้งหลาย
ผัว
ผมนี่แสนปลาบปลื้มยังจำได้แม่นบ่
นี่รูปโปรไฟล์นะผัวมันนี่
โอ้ยบอกอีกเทื่อ เด้อน้องอายบ่หาพิงไปทางใด
อิหยังอีก ออกเด้อไม่มึงจะเป่าออกเด้อ
กันอีกแล้ว
โอ้ยนอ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 
คุณเมียทางทีมเดินเด้อระวังเด้อ
ศิลปินลงข้างหลังนะครับ
โอ้บ่
คุณเมียทางบ้านขามระวัง
โอ
เห็น้ใจทางเจ้าภาพเลยเนาะ
ยนอนอนอเลาะ
แม่ปิด
ครับผมขอเรียนหาเวลาจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเราเรียนอยู่แล้ว
ได้ละนายสุทินไปแล้ว
ครับผมก็จะอยู่เป็นพี่เป็นน้อง พี่เป็นหมู่พี่เป็นหมู่น้องคือเก่าล่ะ
ตำรวจคือยังพวกกันเขามาเบิ่ง นั่นสั่ง
มื่อนี้เขามีเจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาความปลอดภัยครับผมเพราะฉะนั้นพี่น้องสบายอกสบายใจอาจจะมีแน่ครับนิดๆน้อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นขอความกรุณาเด้อครับผมวัยรุ่นวัยสาววัยหนุ่มวัยคะนองครับ เห็นอกเห็นใจทางเจ้าภาพเพิ่นกว่าสิมีงานขึ้นมาได้เนาะครับผมใช้กำลังเงินกำลังทรัพย์ไม่ใช่น้อย
ไปเราเนี่ยยัง
ครับผมเพราะฉะนั้นเนาะครับ
สามีเธอไปใส่
เห็นอกเห็นใจเพิ่น มื้อนี้ตำรวจหลายครับผมจับได้แล้วพูดอยู่ทางหลังเพิ่นครับผม
จับไปแล้วบ่
จับได้แล้วครับ ผู้ใดก่อเหตุขึ้นมาครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่มักม่วนบ่
ย่านว่าให้เบิ่งดีๆเนาะบ่มักเนาะ
หมอลำม่วนม่วนบ่มักบ่ เพิ่นสิมาอีกบ่ล่ะบัดนี้ปีหน้านี่
ย่านบ่มาอยู่
ทางอื่นมันคือบ่เป็นจังซี่
ทางนี้ก็เป็นอย่างนี้เนาะ มันมาเสียวขาวนั่นให้
น้องเอ้ยนอนอ
แฟนเรา
โอ้ยสิบ่ได้เมื่อบ้านซะละบ่เฮา
เดี๋ยวเฝ้าเมีย
เอาหาเวทีหายไปไสเบิดบัดนี้
เขาย่านเนาะ เขาเรียนหนี
หมอลำหมอลำไปแล่นไปลี่กันคนละทางบัดนี้
เขาเรียนหลีเลย
หมอลำหมอลำบัดแลนไปดีกันคนละทางบัดนี้ <laughs>
เอานั่งลงพี่น้องนั่งลงเหตุการณ์ส้งบแล้ว
โอ ยเนาะ
ครับผมเหตุการณ์สงบแล้ว
หมอลำม่วนเนาะค่ะพี่น้อง
เจ้าหน้าที่ทั้งหลายครับมัน เป็นงานของทาง ผู้หลักผู้ใหญ่เป็น ทางเจ้าภาพมีอะไรจะพูดนะครับเรียนเชิญนะครับ
เอาเป็นอย่างกันเนาะพี่น้องเลย
อืม
ครับ นั่งลงครับนั่งลง เดี๋ยวให้ทางตำรวจเพิ่นจัดการนะครับ ทางฝ่ายปกครองนะครับ
สิบ่ ผู้ตีกันจะบ่ได้มาจ่ายค่าหมอลำซะบ่
มาเซ็งเด้
ฮะ
แบตกูบ่ทันได้เบิดอยู่
<laughs> ผู้ตีกันจะบ่ได้จ่ายค่าหมอลำบ่
ได้30คลิป
อืม
6คลิปแล้วจักบาทเติมน้ำมันมา400เติมกลับอีก
อืม
5 ฟาดดากมึงเอ้ย
อืม พี่น้อง ทางพุ่นพุ่นค่ะ เอ๊ะ เอา นี่ยัง เอา
กลับมายังอีก
เอา ก็นั่นแหละ
มาเข้า
โอ้
เจ้าหน้าที่เพิ่นว่าเล่นต่อเลยว่าซั่น
ไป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 
ผู้ใดเฮ็ดบ่ดีก็จับไปว่ากันอยู่โรงพักมื้ออื่น
เอาแค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
<laughs>
ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อนะคะพี่น้อง
พี่น้องขอเสียงปรบมือกับทั้งเจ้าภาพทั้งเจ้าหน้าที่ครับผมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับจับได้ก็ไปว่ากันอยู่ทางโรงพักคนละมื้ออื่นปรับไหมใส่โทษกัน